เขาก็บายกบพี่น้องเลย กบ บายกบบายกบมันนี่ อั่วกบหน้าตัวน้อยๆนึง ได้แขนขาพี่น้องเลย เขา หิวเขา เจ้าแข็งๆกบหน้าพี่น้องเลย ยัดอั่วกบยัดอั่วกบพี่น้อง บ่แม่นแข้งขาแค่เลยพี่น้องเด้อกบเด้อแต่ว่ากบน้ำตัวน้อย แซ่บผักพี่น้อง หอม ใครไปแบบกดต่ำจากกันพี่น้อง หอมหวาน อร่อยอย่างพี่น้องเอ้ย กูกว่า เอาไว้กบกระแสบด้วยกัน ยังจะตกพี่น้องเลย แซ่บ คือสิอิ่มอยู่ซ้ำเนี่ย ขาบเดียวอิ่มอยู่ละพี่น้อง เสียตัว